สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้ำอิงจะมา รีวิวปืนที่ยิงได้ทั้งลูกซองและก็ห้าห้าหกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูน้ำอิงยิงก่อนหน้านี้นะคะ คลิปที่น้ำอิงยิงขนาดจุดสองสองแล้วก็ลูกซองใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นลูกซองแล้วก็ห้าห้าหกสำหรับปืนตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าลำกล้องเขาจะมีสองอันนะคะลำกล้องข้างบนกับลำกล้องข้างล่าง ข้างบนคือเป็นลำกล้องของลูกซองใช่ไหมคะ ข้างล่างเป็นของขนาดห้าห้าหกนะคะ การบรรจุลูกนะคะก็จะนี่ค่ะบรรจุแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ใส่ลูกซองไปข้างบนแล้วก็ห้าห้าหกข้างล่างนะคะ แล้วก็ ปิด แบบนี้นะคะ มันจะมีสองไกนะคะทุกคนไกหน้านะคะก็จะเป็นลูกซองนะคะ ไกหลังก็จะเป็นห้าห้าหกนะคะ อันนี้เป็นไกทองนะคะ อ่ะ ข้างหลังนี่ก็เจ้าของปืนเขาก็ติดตัวนี้มาให้มันดูดุดันดูเท่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่า feeling จะเป็นยังไงบ้างนะคะ กับปืนกระบอกนี้ ติดกล้องเรียบร้อยนะคะ เป็นกล้องยิงเร็วนะคะ มาดู feeling ของเจ้าลูกซองตัวนี้กันนะคะะวิธีใส่ลูกก็อย่างที่น้ำอิงบอกนะคะ นะคะ อันนี้ก็ห้าห้าหกใส่ข้างล่างนะคะ ส่วน ลูกซองนะคะ ก็ ใส่รูข้างบนนะคะ แล้วพร้อมแล้วก็ อ่ะ ได้เลย เดี๋ยวขอ ขอ กันหูแป๊บหนึ่ง อันดับแรกนะคะ น้ำอิงจะยิงกระดาษนะคะ ยิงกระดาษน้ำอิงจะใช้ขนาดห้าห้าหกยิงนะคะ ส่วนนัดที่สองน้ำอิงจะยิงเพจเหล็กนะคะ โดยใช้ลูกซองนะคะ อ่ะทุกคน <laughs> พร้อมแล้วนะคะ เมื่อยมากเลย มันหนัก หนัก เอ้ย ปะ ไปดูเป้า ก็ นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีตั้งกล้องกันนะคะทุกคน <laughs> เล็งตรงนี้นะคะ ลูกตกตรงนี้นะคะ ก็ถ้าใครเคยดูคลิปน้ำอิงมาก่อนหน้านี้ก็ปรับได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเจ้าของปืนเขาเพิ่งซื้อของน้ำอิงนะคะ ไปติดปืนแล้วก็ยังไม่ได้ตั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าตั้งแล้วก็ ปรับขึ้นมาอัพขึ้นมานะคะ มันก็จะมาอยู่ตรงกลางเองนะคะ ก็ประมาณนี้ ยิงนัดแรกน้ำอิงยิงไกลหลังเป็นขนาด ห้าห้าหก นะคะ feeling ก็คือนุ่มไม่ถีบไม่อะไร มีอย่างเดียวก็คือหนักนะคะ ปืนหนัก หนักนี่คือไม่รู้ว่าปืนด้วยกล้องด้วย แล้วก็ไอตัวไอนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ มันก็เลยหนักนะคะ ส่วนลูกซอง ลูกซองน้ำอิงยิงไกลหน้านะคะ ยิงแล้วก็ โอเคนะคะ recoil อะไรก็ถือว่าโอเคนะคะ ไม่หนัก แล้วก็เวลากดไกเข้าไปไกก็ค่อนข้างคม ก็โดยรวมแล้วถ้าเกิดว่าใครต้องการหรือว่าใครสนใจอ่ะน้ำอิงมองว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากนะคะ ได้ทั้งลูกซองแล้วก็ได้ทั้ง ห้าห้าหก ถ้าเกิดว่ายิงไกลนะคะ ร้อยสองร้อย เมตรก็ใช้ไปเลยค่ะ ห้าห้าหก ถ้ายิงใกล้ๆไม่เกิน ห้าสิบ เมตรก็ลูกซองนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของปืนด้วยนะคะ ในอำเภอที่เชียงใหม่นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสถานที่นะคะ อากาศดีวิวดีนะคะ แบบนี้นะคะ สนามยิงปืน สามสามสาม โป่งแยงแม่ริมนะคะ สนามของหม่อมเจ้าทิคำพรยุคนนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของน้ำอิงนะคะ มีอะไรมาแนะนำอย่าลืมติดตามรับชม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีเจ้า